ปัญหาน้าท่วมน้ําแล้งน้ําไม่พอต่อการอุปโภคบริโภคและการเกษตรนับเป็นสาธารณาภัยที่ก่อให้เกิดความสูญเสียในด้านต่างๆและส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศรุนแรงมากขึ้นในทุกๆปีอําเภอชนบทและอําเภอบ้านแหดซึ่งอยู่ในจังหวัดขอนแก่นจะประสบกับปัญหาน้ําท่วมน้ําแล้งในทุกๆปีทั้งที่อยู่ในลุ่มน้ําชีโดยฤดูฝนจะประสบปัญหาอุทกภัย แม่น้าชีเอ่อล้นตลิ่งท่วมบ้านเรือนพื้นที่การกเกษตรเสียหายเป็นวงกว้างฤด,ดูแล้งขาดแคลนน้าอุปโภคบริโภคกิจกรรมทางการกเกษตรได้รับความเสียหายซึ่งนับวันจะทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาวิกฤตการบริหารจัดการน้ําในพื้นที่ดังกล่าวกรมทรัพยากรน้ําจึงได้ร้องขอให้กองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาสนับสนุนกำลังพลและยุโทโธปกรณ์ เข้าพัฒนาและฟื้นฟูแหล่งน้ําที่มีสภาพเสื่อมโทรมตามแนวลําน้ําชีในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นจํานวนสามแห่งได้แก่แหล่งน้ํากุดกว้างตําบลโคกสําราญอําเภอบ้านแหดจังหวัดขอนแก่นแหล่งน้นําหนองแกงใหญ่ตาําบลนนพยอมอําเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นและแหล่งน้ําหนองหูลิงตําบลวังแสงอําเภอชนบทจังหวัดขอนแก่นโดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้มอบหมายให้หน่วยพัฒนาการพิเศษหน่วยบัญชการทหารพัฒนาวางแผนและเข้าดำเนินการโครงการตั้งแต่กลางปีพุทธศักราช2564ประกอบด้วยงานขุดลอกเพื่อเพิ่มปริมาตรกักเก็บน้ำและงานอาคารระบายน้ำโดยเมื่อดำเนินการเสร็จแล้วจะสามารถเพิ่มปริมาตรกักเก็บได้กว่า10ล้านลูกบาศก์เมตรเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการน้ำป้องกันปัญหาอุทกภัยมีน้ำสำหรับการอุปโภคบริโภคและการเกษตรเพียงพอตลอดทั้งปี เป็นแหล่งพ่อพันธุ์สัตว์น้ำและสามารถพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเพื่อเป็นการพัฒนายกระดับคุณภาพชีวิตและสร้างรายได้ให้กับราษฎรในพื้นที่ได้อย่างยั่งยืนสืบไป